สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องพี่แสงแสงนะคะ หลานย่าโม วันนี้พี่แสงจะ ครูน้อยนะคะ ครูน้อย101นะคะ เอาของมาฝากพี่แสงค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ข้าวสารนะคะ ข้าวสารเป็นกระสอบมาเลยค่ะ นี่ เยอะมากนะคะ ข้าวสารค่ะ เราไปดูอีกค่ะว่ามีอะไรอีกนะ เราก็มีข้าวหลาม มีข้าวหลามค่ะ อันนี้อะไร กะละแมค่ะ
มะม่วงกวน
กะละแม เดี๋ยวแกะเลย แกะเลยนะคะ
ของน้องปูก็ไว้ต่างหากของเขา
นี่ค่ะ
มันก็มารวมกัน
เขาห่อเป็นแบบ กะละแมนะคะ อันนี้เหมือนกระดาษแก้วเนาะ กระดาษแก้วนี่ นี่ ธรรมชาตินะคะ เหมือนธรรมชาติเลยเนี่ยเป็นแบบ อัญชัน น่าจะอัญชันไหม นี่ค่ะ ชิมก่อนนะ ห่อใบตองค่ะ รสชาติดีมากๆค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ มาดูกันอีก อันนี้อะไร มะม่วงกวน มะม่วงกวนนะคะเนี่ย
มีพริก มีพริกมาด้วยพริก
อร่อยมากค่ะ อันนี้ ลูกสาวครูน้อยเป็นคนทำ แม่ของน้องเพลงค่ะ อร่อยมากค่ะ ชิมให้เพื่อนๆดู อร่อยจริงๆนะคะ ธรรมชาติ อันนี้ของสูง ไข่มดแดง ไข่มดแดงค่ะ แล้วก็ มะนาว มะนาวค่ะ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ มีมะนาว มีมะนาว แล้วก็พริกค่ะ พริกกำลังจะเด็ดค่ะ กำลังจะเด็ดเอาขั้วออกนะคะ เอาไว้ใช้ นี่ค่ะ ครูน้อยฝากของมาเยอะมากเลย เอาของมาฝากเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกอย่างนึงอะไร มะม่วง ลูกใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวพี่แสงให้ดูค่ะ มะม่วงค่ะ มาเป็นลังเลยนะคะ เต็มลังเลยนี่ เดี๋ยวนะพี่แสงยก ให้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวขอวางก่อนข้างล่าง นี่ค่ะ ใหญ่จริงนะคะ นี่ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าพี่แสงอีกค่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากๆค่ะ <laughs> เต็มไม้เต็มมือนะคะ เต็มไม้เต็มมือค่ะ นี่ใหญ่มากๆค่ะ เยอะ แตงโมค่ะ แตงโม 4 ลูก เดี๋ยวเรามาลุ้นคราวหน้านะว่า แดงไหม แต่น่าจะแดงแหละ แตงโม น่ากินมากเลยอ่ะ อากาศร้อนๆกินแตงโมนะคะ แล้วก็หน่อไม้ อันนี้ต้มแล้วนะ ครูเอามาให้ แต่พี่แสงมาต้มแล้ว สดๆค่ะ หน่อไม้สดๆ นี่ค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใบยะนงใบยะนาง
แล้วก็ มีใบยะนางด้วยนะคะ ครูให้มาเดี๋ยว จะต้องทำการ คั้นน้ำใบยะนาง แล้วต้มอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ครูเตรียมพร้อมนะคะ นี่คือใบยะนางค่ะ เพื่อให้มาต้มกับ หน่อไม้นะคะ อันนี้ไม่ได้ไปแบ่งไปให้น้องปู <laughs> เพราะว่ามาลงแล้วก็ ไปหาน้องปูกันต่อนะคะ นี่ค่ะ นี่คือใบยะนาง อันนี้พี่แสงล้างแล้วเด็ดล้างแล้วเด็ดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการต้มกับ หน่อไม้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ของฝากจากครูน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะครู เดี๋ยวเรามาดูของฝากจากน้องปูค่ะ ของฝากจากน้องปูนะคะ น้องปูรักษาสุขภาพค่ะ อันนี้น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือที่ล้างจมูกค่ะ
ไข่ปลานะคะ
น้องปูให้มา
ใส่ไข่อย่างเดียว
นี่ค่ะ
50ค่ะ
2 ขวดนะคะ 2 ขวดค่ะ
ถ้าใส่ไข่ด้วยก็เป็น
เป็นน้ำเกลือนะคะเป็นน้ำเกลือค่ะ
60 6ปลา60ใส่ไข่ฟองก็เป็น40 บาท
อันนี้คือของฝากจากน้องปูค่ะ
ใส่โอเค
เดี๋ยวมาดู น้องปูก็คือช่อง
ค่ะ
ปูปูสาวอุบลคนงามค่ะ
แสงไปเปิดประตูให้พี่เขาด้วย
ฝาก ช่องน้องปูปูด้วยนะคะ มาต่อด้วยนะคะ กากหมูค่ะ น้องปูกลัวพี่แสงผอมเหรอ <laughs> อันนี้
แคบหมู
แคบหมูนะคะ แคบหมูกากหมูค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมาก น่ากินมากๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่คือน้องปูค่ะ ให้อะไรมาอีก หมูฝอยค่ะ หมูฝอยนะคะ นี่ค่ะ หมูฝอยแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก เดี๋ยว อยู่ในถุงค่ะ อยู่ในถุงเมื่อคืนน้องปูจัดมาให้ ว้าว คุกกี้ค่ะ อันนี้ฝีมือของน้องปูทำเองนะคะ คุกกี้ของน้องปูทำเอง อร่อยมากๆค่ะ อร่อยมาก คุกกี้ช็อกโกแลตนะ แน่นๆ แน่นแน่นๆเลยค่ะ แน่นๆ อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> ใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากนะคะ ซองก็สวยงาม ซองก็สวยงามนะ นี่ค่ะ เอาไว้ กินกับกาแฟ <laughs> ขอบคุณนะคะ สำหรับของฝากจากน้องปูที่ให้พี่แสงนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็คลิป พี่แสงอาจจะแบบว่า อันนี้ก็คือถ่ายแล้วมันอาจจะวูบวูบวาบวาบนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ก็คือต้องขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มารีวิวของฝากจาก ครูน้อยนะคะ 101 ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ สาวปูอุบลคนงามค่ะ ฝากช่องน้องเขาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ